แหวนพลอยวงแรกใส่พลอยอะไรดี กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems ครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีและก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับถ้าพูดถึงพลอยนะครับก็ต้องบอกได้เลยครับว่ามีพลอยอยู่หลากหลายประเภทมากเลยในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภทพลอยต่างๆนะครับพลอยเนื้อแข็งเนื้ออ่อนแบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่พลอยสักเม็ดหนึ่งนะครับควรจะเริ่มเป็นพลอยชนิดไหนสีอะไรกันดีนะครับอ่ะวันนี้มี 4 แนวทางหลักๆนะครับมาแนะนำกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าจะเริ่มใส่พลอยเม็ดแรกเนี่ยใส่สีหรือใส่ประเภทอะไรกันดีนะครับ อันดับที่ 1 ก่อนเลยนะครับอยากจะใส่เพื่อเสริมอะไรครับเป้าหมายของการเสริมเนี่ยคือเสริมอะไรก็ต้องบอกนะครับว่าพลอยต่างๆเนี่ยมันมีความหมายของเรื่องของการเสริมมงคลอยู่เยอะมากเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับอ่ะและคนไทยนะครับก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าการใส่พลอยแล้วต้องมีความว่าเสริมมงคลกันสักนิดหนึ่งใช่ไหมล่ะครับแล้วต้องบอกนะครับว่าในเรื่องของพลอยเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของประเภทพลอยแล้วก็เป็นเรื่องของสีพลอยด้วยเช่นแบบว่าสีชมพูเสริมเรื่องความรักสีเขียวเสริมเรื่องสุขภาพสีฟ้าเสริมเรื่องสมาธิแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องกำหนดก่อนนะครับว่าเราอยากจะเสริมอะไรกันดีนะครับลำดับที่2นะครับสีประจำวันเกิดอันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเบสิกและแรกเริ่มกันมากเลยหลายๆคนก็เริ่มจากจุดนี้กันก่อนนะครับสีประจำวันเกิดก็จะเป็นสีนะครับที่บ่งบอกตัวตนของเราแล้วก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็เป็นสีที่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบแสดงตัวตนได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์สีแดงวันพุธสีเขียววันศุกร์สีส้มอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าสีแต่ละสีเนี่ยก็มีความหมายแทนตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากได้แบบไหนนะครับก็ลองเลือกดูได้เลยนะครับลำดับที่3ครับพลอยประจำเดือนเกิดกันบ้างดีกว่าต้องบอกนะครับว่าอันนี้ขยายจากวันเกิดไปเป็นเดือนเกิดกันบ้างนะครับอัญมณีประจำเดือนเกิดเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้แยกเป็นประเภทพลอยและไม่ใช่แค่สีละอันนี้นะคือต้องบอกครับว่าในประเภทพลอยของ12เดือนเกิดเนี่ยก็มีอะไรที่แบบว่าชัดเจนมากเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นมกราต้องเป็นโกเมนกุมภาต้องเป็นอเมทิสแบบนี้นะครับและที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูอันนี้เพิ่มเติมนะเดี๋ยวจะทำคลิปอันนี้เพิ่มเติมให้ดูกันนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าอัญมณีประจำเดือนเกิดเนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ชัดเจนนะครับที่บ่งบอกตัวเราเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดือนไหนเลือกได้เลยนะครับและลำดับที่4ลำดับสุดท้ายครับหลายๆคนนะครับก็บอกว่าลองพึ่งหมอดูกันดีไหมครับหลายๆคนบอกว่าขอตัวช่วยขอเป็นที่ปรึกษาในการเลือกดวงของเราเองดีกว่าอันนี้ก็ทำได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็ไปปรึกษาดูก่อนนะครับว่าแบบว่าดวงเหมาะกับการใส่อัญมณีสีอะไรอัญมณีประเภทอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยมาทำเป็นจิวเวลรี่อะไรแบบนี้กันอีกทีนะครับอันนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนดูนะครับแล้วก็มีหลายๆคนก็เป็นปรึกษามาแล้วก็มาทำที่อยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางการเลือกพลอยนะครับเลือกอัญมณีให้เข้ากับตัวของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้พลอยแบบไหนนะครับก็ปรึกษาอีกได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากจะทำเป็นเครื่องประดับนะครับ มีพลอยอยู่แล้วก็มาปรึกษาอีกได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์แบบนะครับ หรือการสั่งทำขึ้นงานแบบนี้ก็ทำได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจาก ilovegems ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ